ครับผมชาลีครับผมรับบทเป็นบังลีครับผม
ครับผมด้งเด้งณัฐวุฒิ แสนยบุตรครับรับบทเป็นบักไข่ครับ
ครับผมตาต้าชาติชาย ชินศรีครับรับบทเป็นบักเจ้ยครับผม
ใคร แม่มีอะไรจะให้เจ้า
ขนมปี๊บนี่นะ
แม่ให้เจ้าเนี่ยเอาไปเป็นสินสอดให้ผู้สาวของเจ้า
มันกระเป๋ากู กระเป๋าหมูกูกระเป๋าสินสอดนี่แหก
คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่งนะครับคือเราจะเรียกว่าผู้บ่าวนิกะนะครับผมก็คือ
คือ ใช่นิกะ
ก็ตามชื่อเรื่องเลยผู้บ่าวก็คือเป็นตัวแทนของพวกเรา
ครับ
นะครับพวกเราผู้บ่าวอีสานผู้บ่าวหน้ามนคนหน้าหล่อ
ผู้บ่าวอีสาน ใช่ นิกะนี่ก็คือแปลว่าแต่งงานซึ่งเป็นภาษาอาหรับ ใช่ครับ ก็แค่นี้แหละอยากรู้อะไรมากอยาก
ก็ผมได้ชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นชาวมุสลิมเนาะเจอกันอยู่ในมหาลัยนะครับพอเรียนจบแล้วก็เขาก็กลับบ้านเราก็ตามหนีตามเขาไปแต่ว่าพอตามเข้าไปมันก็ต้องไป อยู่ในสถานที่เขาก็ต้องไปเข้าพิธีนะครับเพราะว่าอะไรนะ ศาสนาอิสลามจะไม่ใช่มีแฟนใช่ไหมแต่เป็น
ใช่ก็คือถ้ารักกันชอบกันก็คือสนับสนุนให้แต่งงานกันครับ แต่ก็ต้องเจออุปสรรคหลายอย่างเนาะในเรื่องเนาะ
จากหลักๆเลยคือพี่ชายของนางเอกเนี่ยก็คือเขา
ใช่พี่ชายของนางเอกก็คือเขาผมก็เพิ่งรู้ว่าการแต่งงานมันยากขนาดนี้ กว่าจะแต่งงานได้
จริงๆมันไม่ยากหรอกแต่หนังเรื่องนี้ทำให้มันรู้สึกว่ามันยาก
ใช่ ใช่
แต่ก็ต้องไปลุ้นนะว่าได้แต่งไหมต้องไปลุ้นดูนะ
ถ้าจะมาเป็นคนในครอบครัว ก็ต้องลองถือศีลอดดู มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติให้ได้ ถ้าเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ก็กลับบ้านไป
ปกติมึงบวชครบเหรอ
เราก็ใส่ความเป็นตัวเราลงไปในหนังนะครับเพราะว่าผู้กำกับก็ชอบนะครับชอบอยากให้เขา character เราเป็นวัยรุ่นอีสานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแตกต่างก็คือเรื่องของบทเรื่องของ เนื้อเรื่องที่แตกต่างจากจักรวาลไทยบ้านนะครับเรื่องนี้ก็น่าดูเหมือนกันครับ
รู้สึกดีใจด้วยครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกแล้วแถมยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆด้วยมั้งที่ออกจากจักรวาลไทยบ้าน
ของผมนี่เรื่องแรกเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้รับงาน
ไม่ค่อยได้ออก
ข้างนอกเพราะว่ากลัว <laughs> กลัวเป็นทำนิสัยไม่ดีใส่เขา
กลัวคนเกลียดมึงต้องบอกว่าคือปกติเราเนี่ยอยู่แล้วแต่เราแค่ไม่อยากไปข้างนอกนึกว่าแบบ ไม่แค่ไม่อยากไปให้คนอื่นแบบเขาไม่โอเคกับเราในพื้นที่ของเรามันดี
ใช่ แต่ก็พอได้อ่านบทได้อะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถทำได้อยู่นะเราสามารถแล้วรวมทั้งมีเพื่อนเป็นตาต้าด้วยก็เลยลองรับดูก็สนุกจริงๆครับ
ตอนแรกอะผมนึกว่าผมเป็น creator ใช่ป่ะผมอยู่กับโซเชียล7 ปีแล้วพี่เกียงชวนมาเล่นหนังจิ๊บจิ๊บสบายว่ะยิ่งเจอกับไอ้นักแสดงสัปเหร่อด้วยตอนจะมา เจอคุณแน่เจอคุณแน่ พอเอาเข้าจริง โอ้โห ระดับเทพบอกเลยมันไม่เหมือนกันเลยเขาเล่นได้ธรรมชาติลื่นไหลนุ่มลึกจริงๆมันไม่เหมือนกันเลยมันก็เลยเกิดความ ไม่ใช่พวกมึง
มันกลุ่มไหนวะ นักแสดงสัปเหร่อแล้วกลุ่มไหนวะ มาเลย
เอาเป็นว่าผมกดดันแต่พออยู่ด้วยกันวันสองวันอะละลายพฤติกรรมได้เพราะว่าเราจอยๆกัน
เฮ้ย
ไม่มีอุปสรรคอะไร
อันนี้เสริมนะรู้สึกทำงานด้วยง่ายเพราะว่าเขามืออาชีพด้วย
ใช่ครับ
แก๊งเขามืออาชีพด้วย
ชีพพี่ชาลีพี่อดุลมืออาชีพเลย
ใช่ ผม
อันนี้คือชาลีนี้คนนี้
ชาลีอุบบอปเป้
ไข่
ก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราทำงานกันนะใคร
ง่าย คือในกองมีแต่เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะจริงๆสนุกสนุก กูจะล้มงานแต่งมัน
มึงอะทำตัวหมาห่วงก้างมันไม่มีอะไรจะมาขัดขวางงานแต่งน้องสาวมึงได้หรอกนอกจากเรื่องชู้สาวอะ
บักไข่เมื่อยบ่
เฮียเจ้ามาอย่างอยู่นี่
ฝากเรื่องผู้บ่าวนิกาด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองลิ้มรสว่ารสชาติของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับน้ำบูดูกับน้ำปลาร้าเนี่ยไม่มีใครเคยผสมกันผมอยากให้ทุกคนได้ลองชิมอาหารจานนี้จริงๆว่า
มันจะเละขนาด
ว่ามันจะ ไปได้แบบไหนเชียวแต่ผมเชื่อว่าอร่อยกลมกล่อมแน่นอนครับแล้วก็ฝากด้วยครับ19 ธันวาคมนี้ครับผู้บ่าวนิกา
ครับผม
ผู้บ่าวนิกา19 ธันวาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ทุกคน
นั่นตัวอะไรอ่ะนั่นมันมียิงครับบังเลยมันไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้น